จังหวัดลำปางค่ะที่จังหวัดลำปางมีการจัดประเวณีแห่โคมไฟครัวตานที่จังหวัดลำปางในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และชุมชนก็ร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามในครั้งนี้ด้วยค่ะ ชาวบ้านลำปางกลาง2ชุมชนทั้งฝั่งตะวันตกและฝั่งตะวันออกร่วมนำโคมไฟต้นเงินผ้าป่าเครื่องไทยทานอัฐบริขารดอกไม้และธูปเทียนค่ะจัดเป็นริ้วขบวนแห่นำเข้าสักการะองค์พระธาตุและถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ณวัดลำปางกลางฝั่งตะวันตกหมู่ที่3ตำบลปงแสนทองอำเภอเมืองลำปางเพื่อร่วมทำบุญสืบสานพุทธประเพณีอันงดงามที่ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของชุมชนนะคะโดยรถแห่โคมไฟมงคลแต่ละขบวนจะมีการตกแต่งด้วยความคิดสร้างสรรค์และความสวยงามตามแบบวิถีของชาวบ้านขณะที่แต่ละครอบครัวนะคะก็จะได้มีการจัดทำโคมไฟขนาดเล็กค่ะมีการพาคนในครอบครัวออกมาจูงลูกจูงหลานแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยผ้าพื้นเมืองออกมาเดินถือโคมไฟร่วมไปกับขบวนแห่เพื่อที่จะร่วมกันไปทำบุญที่วัดนะคะ
สำหรับป๋าเวณีแห่โคมไฟครัวตานถือเป็นงานประเพณีเก่าแก่ของชุมชนบ้านลำปางกลางค่ะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในเทศกาลหลังออกพรรษาช่วงประมาณกลางเดือนยี่เหนือนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของชุมชนท้องถิ่นเอาไว้ค่ะก็สวยงามด้วยแสงไฟ